สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวพรแสงสว่าง ปวชสองทับสาม เลขที่ ยี่สิบหก สาขาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวภาคบ่ายค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาทำผัดผักรวมมิตรนะคะ ส่วนผสมของผัดผักรวมมิตรมีกระหล่ำ บรอกโคลี แครอท ถั่วลันเตา ข้าวโพด ส่วนเครื่องปรุงรสนะคะ ก็มีกระเทียม น้ำมันพืช น้ำตาล น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรส ส่วนเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะเป็นกุ้งค่ะ สดนะคะ สวยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำผัดผักรวมมิตรค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำน้ำมันพืชนะคะ เพียง ครึ่งถ้วยนี้ค่ะ สองช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำ กระเทียมนะคะ ใส่ลงไปคั่วให้กลิ่นหอมค่ะ ผัดให้ มีกลิ่นหอมให้เข้ากัน กับกระทะนะคะ ต้องเจียวกระเทียมให้มี สีคล้ำๆนะคะ ให้กลิ่นหอมค่ะ พอกระเทียมใกล้เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะนำผัก ส่วนผสม ทำกุ้งนะคะ ค่ะ ผักนี้นะคะ หน้าตาสวยอย่างนี้ค่ะ มีนี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำกุ้งค่ะ นี่คือเนื้อกุ้งนะคะ สด และตัวใหญ่ค่ะ แล้วก็จะนำกุ้ง ผสมลงไปนะคะ นะคะ แล้วก็ แล้วก็จะนำกุ้งนะคะ คุณเห็นไหมคะ กุ้งสดสะอาดค่ะ นำกุ้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สัก สัก ห้าตัวค่ะ นี่นะคะ ใส่ห้าตัวเสร็จ เราก็จะผัดนะคะ เอาให้กุ้งสุกค่ะ เอาให้เหลืองจน น่าทาน น่าทานนะคะ ดูสิคะ สีสวย หอมมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ดูสิคะ อือหือ ดูสิคะ กุ้งนะคะก็ใกล้สุกดีแล้วค่ะ เสร็จนะคะเราก็จะนำผักใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะคั่วให้เข้ากันนะคะ
เครื่องปรุงให้หมดเลย
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะนำน้ำตาลใส่หนึ่งช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำอันนี้นะคะ น้ำมันหอยค่ะ เราจะเทให้หมดนะคะ เพื่อให้ถึงเครื่องค่ะ ของผัดผักรวมมิตร เสร็จแล้วก็จะนำน้ำปลาค่ะ เทลงไปให้หมดนะคะ
มันเด้งมันเด้ง มันเด้ง
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำซอสปรุงรสค่ะ เทลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ กุ้งก็สุก ผักก็สุกค่ะ หอมหอมค่ะ ดูสิคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจะใส่จานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาท่านเข้าถึงจานค่ะ สุดพิเศษค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ การตกแต่งหน้าตานะคะ ของผัดผักรวมมิตรค่ะ เราก็จะนำผักนะคะ ที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในจาน
ทำอะไรเหรอ อ๋อของจะนั่นไง พอสองตัวเดี๋ยวกุ้งอะไรนี้ก็ไปใส่เอง
หน้าตาค่ะ สีสันน่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ ดูสิครับ กลิ่นหอมมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดผักรวมมิตรค่ะ อืม หอมมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ดูสิคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวนวพรขอจบการรายงานผัดผักรวมมิตรเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ